จะเข้าหอปะ
ใช่ครับ
มานี่เลยแต่เดี๋ยวก่อนใส่แมสด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ตามพี่มา เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลทำตามขั้นตอนแล้วก็รับคีย์การ์ดแล้วก็ไปหอพักกันเลยครับ
ขอบคุณครับ โอ้
หอพักจะมีแยกชายหญิง และมีทั้งหอเช่าและสวัสดิการเฮ้ยนี่นี่นี่ดูป้ายด้วย
โอ้หอชายอยู่ทางนู้น
เข้ามาหอพักก็ต้องแวะล้างมือและวัดอุณหภูมิด้วยนะ ตามด้วยอ่านกฎระเบียบหอพักด้วยนะ ข้างๆ คือป้ายอาจารย์ประจำหอ มีปัญหาตรงไหนก็ติดต่อได้เลย เอ๊ะเอ๊ะจับประตูห้องแล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์กันด้วยนะ ภายในหอพักสวัสดิการก็จะมีตู้ เตียง และโต๊ะให้นั่งทำงานกัน ที่สำคัญหอนี้อยู่ฟรีนะ ไปดูห้องน้ำกัน เข้ามาหอพักแล้วต้องไม่ลืมสวมแมสนะ เพื่อความปลอดภัยเราต้องล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะ และที่สำคัญถ้าคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงต้องตรวจ ATK กันนะ นี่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 เลย และหากติดต่ออาจารย์หอพักไม่ได้ ให้ติดต่อที่สำนักกิจการนักศึกษาได้เลย ตามนี้เลย หุยน่าอยู่จัง
ไงนี่หอแยก
โอ้
ไงนั่นตู้
อ่าฮะ
นี่โต๊ะวางของก่อน
ครับ
แล้วก็นี่มีเตียงด้วยมีแอร์ด้วย ฮะ สบายไปแล้ว
สบายจัง
มาดูห้องน้ำกันดีกว่านี่ครับน้ำก็จะเหมือนห้องเช่าสวัสดิการเลยแต่ได้ความเป็นส่วนตัวกว่า และอีกเรื่องหนึ่งนะครับเฮ้ย
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึด
เฮ้ยไม่ได้ลุกลุกลุกมานอนตรงนี้ได้ไงเชิญออกไปเลยครับพี่
ไปก็ได
นี่
้
ห้ามเอาคนนอกเข้ามาแล้วก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในห้อง
ครับ
หากไม่ปฏิบัติตามกฎมาตรฐานของสาธารณสุขของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จะไม่อนุญาตให้นิสิตเข้ามาอยู่ในหอพักในมหาวิทยาลัยนี้ได้นะครับบ๊ายบาย
ปฏิบัติตามกฎระเบียบเหล่านี้แล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับครอบครัว BTU
อ่ะหมดเวลาชมแล้วนี่ห้องพี่บ๊ายบาย
อ้าว ได้ไงพี่แล้วห้องผมแล้วครับพี่
ห้องเองอยู่ทางโน้นดูในคีย์การ์ดดิ
ไรแวะ ไหนอะ เจอแล้ว